และนี่คือซีรีส์ของ Happy Longevity นะครับเสาหลักแรกที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่องการนอนเรามาเจาะลึกกันครับ การนอนหลับที่ดีจริง ๆ ก็มีความหมายหลาย ๆ อย่าง แต่หลายๆคนก็จะมีปัญหาในการนอน หลายๆคนไม่สามารถนอนได้ หรือต้องตื่นตอนกลางคืน หรือว่าตื่นเช้ามาแล้วปรากฏว่ารู้สึกไม่สดชื่น การนอนพวกนี้มันเกิดปัญหาอะไรแล้วมันเป็นเพราะอะไรน่าจะแก้ไขยังไง เริ่มต้นผมขอพูดเทคนิคว่าทำยังไงเราจะถึงมีการนอนที่ดี การนอนที่ดีก็จะต้องนอนเพียงพอ หลับลึกเพียงพอนะครับร่างกายมีการซ่อมแซม แล้วก็ตื่นมาสดชื่น การที่เราจะมีการนอนที่ดีได้ เราจะต้องเข้านอนให้ตรงเวลา ตั้งเวลานอนอย่าตั้งเวลาปลุกนะครับ เพราะถ้าเรานอนตรงเวลาเราจะตื่นเป็นเวลาอยู่แล้ว อันที่สองเราอยู่ในประเทศที่มีแสงแดดดีนะครับเช้าๆหรือตอนบ่ายๆก็แล้วแต่หมออยากให้เราออกไปถูกแสงแดด เพื่อให้เกิดความแตกต่างกันระหว่างกลางวันและกลางคืน เมื่อเราออกไปถูกแดดตอนกลางวันแล้วเข้านอนกลางคืนเราจะหลับได้ดีขึ้น เราไม่ดื่มคาเฟอีนเยอะเกินไปโดยเฉพาะสัก หก ชั่วโมงหรือ แปด ชั่วโมงก่อนจะนอนเนี่ยเราไม่ควรกินคาเฟอีนแล้ว เราไม่ควรออกกำลังกายภายใน สี่ ชั่วโมงก่อนนอน ทางที่ดีที่สุดคือออกกำลังกายตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นนะครับเราไม่ควรจะดูจอมือถือหรือจอทีวี อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงก่อนจะนอน เพื่อให้ตาเราเนี่ยไม่ถูกแสงสีน้ำเงินมารบกวนการนอนของเรา เราไม่ควรกินอาหารเย็นใกล้กับเวลานอนเกินไป เพราะมันจะทำให้เรานอนได้ไม่ค่อยดี เลือดไปเลี้ยงกระเพาะมากเกินไปทำให้แบบรู้สึกอึดอัดนอนไม่หลับบางทีมีกรดไหลย้อนต่างหากนอกจากนั้นเราควรจะมีความสดชื่นหลังอาหารเย็นนะครับ เช่นจิบชาผลไม้ที่ไม่มีคาเฟอีน กลิ่นที่ทำให้เราสดชื่น เช่นกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับการกินกล้วยสักลูกหนึ่งหลังอาหารเย็นก็จะช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ห้องนอนต้องมืดสนิทไม่มีอะไรรบกวนทำให้เราต้องตื่นมากลางคืนนะครับหรือว่าก่อนเข้านอนก็ควรจะเข้าห้องน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อน ห้องมืดสนิทไปแล้วใช่ไหมครับต้องเย็นด้วยแอร์ที่เหมาะสม มีงานวิจัยที่ทดลองมาแล้วนะครับว่าอุณหภูมิที่เหมาะทำให้เราหลับได้ลึกมากก็คืออุณหภูมิเย็นๆสัก สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ไม่ใช่ ยี่สิบห้า นะครับงั้นหมอก็แนะนำให้คนไข้เปิดแอร์ให้เย็นนิดนึงแล้วถ้าเกิดหนาวก็ใส่เสื้อผ้าหรือห่มผ้าห่มให้อบอุ่นนะครับนอกจากนั้นก็ไม่เลี้ยงสัตว์ภายในห้องนอนเพราะว่าบางทีก็จะทำให้เราตื่นกลางคืน ไม่ชาร์จมือถือไม่วางมือถือไว้ที่หัวเตียงนะครับเพื่อไม่ให้รบกวนการนอนของเรา พวกนี้เป็นสุขศึกษาในการนอนที่ทำให้เรามีการนอนที่ดีเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับหมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการนอนที่ดีมันส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างไรบ้าง ถ้าคิดว่าตัวเองมีปัญหาตรงจุดไหนลองคอมเมนต์ให้หมอฟังนิดนึงครับ